หนึ่งสองสาม สวัสดีครับน้องภูมินะครับก็วันนี้นะครับมีขนมปลาถุงยักษ์ถุงใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาให้อาหารปลากันที่ทุ่งนานะครับ
เจ๋งนะ
อ่าแม่หญิงมาดูหน่อยนี่เป็นขนมวางลงเลย อ่าอันนี้เป็นขนมถุงยักษ์นะครับ ที่เคยเอาไปให้ลิงนะมีสีอะไรบ้างน้องภูมิ
เด็ก
สีแดงแล้วก็สีอะไร
เขียว
เขียวแล้วก็อะไรอีกครับ อ่ามีอีกสีหนึ่ง สีเหลือง
เหลือง
อีกอันนึงเป็นสีเหลืองนะอันนี้ให้แม่หญิงนะครับนี่โหเรามีมาถุงใหญ่เลยนะ วันนี้เดี๋ยวให้แม่หญิงกับน้องภูมิให้ปลาเลยครับอ่า โยนไปเลย อู นี่แหละครับตอนนี้
ลมมันพัด
เอ้าตอนนี้ ให้อาหารปลาแล้วปลามากินใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโอ้โห โอ้ปลามาใหญ่เลยแต่ว่าปลายังตัวเล็กอยู่นะแต่ก็กินได้นะโอ้โหดูดกินอร่อยเลยอะ อ่ะแม่หญิงใส่ไปเยอะๆเลย นี่ครับตอนนี้อาหารปลานี่ลงไปเต็มน้ำเลยครับ เอ้า โอ้โหสีสันสวยงามครับ เอ้าทำไมครับ น้องคุณอยากมาให้ด้วยเหรอ มาเปล่า ให้แม่พามา อ่า นี่ครับตอนนี้โอ้โหอาหารปลา เต็มเลยนะครับ
หนูกินอ่ะ
โอ้ปลาก็มากินนะเนี่ยแต่ว่าลมมันพัดเข้ามาใกล้ฝั่งหมดเลยนะ นี่นะครับปลาบอกวันนี้มีอะไรมาเนี่ยเป็นของแปลกใหม่ โอ้ โอ้โห อะไรครับ ทำอะไรอะ พอหนูลองเอาไปให้บ้างนะพอหนูจะไปให้ตรงริมนู้นเพราะตรงนู้นยังไม่ได้กินเลย ตรงนี้มีเยอะแล้ว เอาตรงนี้ไป โอ้ นี่นะครับ กินกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ตรงนี้ไหลมาข้างๆหมดเลยอ่ะ
ลมมันพัด
โอ้ตอนนี้อาหารสีเหลืองสีเขียวสีแดงลอยเต็มเลยครับ ตรงนี้ปลายังไม่รู้ครับ น้องภูมิกับแม่หญิงให้อยู่ตรงนู้นครับ
กินอยู่
โอเคตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงก็ให้อาหารปลาไป เยอะแล้วนะครับแต่ว่าปลามันกินไม่หมดนะเพราะว่าขนมเยอะมากเลยก็เดี๋ยว วันหลังนะครับเราจะเอาอาหารปลาให้อีกเนาะวันนี้ให้เยอะเกินเดี๋ยวมันกินไม่หมดนะครับก็คลิปนี้ครับให้น้องภูมิปิดคลิปเลย
เร็วด้วยนะที่กันหมายบาย
เย่
เดี๋ยวกัน